รมชาติ มีปลา มีนา มีข้าว น้ำท่วมเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่อยู่แค่นั้นไง ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวเราก็เรียกว่าธรรมชาติ จงใช้ชีวิตอยู่อย่างที่มีความเป็นธรรมชาติได้มากที่สุด จงเข้าใจธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ ทำความคุ้นเคย ทำความเข้าใจกับมัน แล้วเราจะมีชีวิตอยู่อันเหมาะอันควร ไม่เครียดเกินไป ไม่สบายเกินไป คนเครียดเกินไปก็ไม่ดีนะ สบายเกินไปก็ไม่ดี ให้มันเครียดบ้าง สบายบ้าง สบายบ้าง เครียดบ้าง ทุกข์บ้างเข้ากันไปแบบนี้ดีแล้ว แต่สบายเยอะหน่อยไง สุขเยอะหน่อย ทุกข์ก็มันน้อยๆหน่อย เพราะใครโอ้โหผมเห็นแล้วถ้าเกิดคนโอ้โหสบายทั้งชาติไม่มีทุกข์อะไรเลยอย่างนี้ อยู่ในชีวิตโคตรเซ็งเลยพูดง่ายๆนะไม่มีความสุขหรอก อะไรก็สบายไปหมดเลย ไปไหนก็โอ้สบายสบาย จืดชืดงั้นน่ะ ชีวิตจืดชืดมันจะมีอรรถรสอะไร มันต้องมีปัญหาบ้างเว้ย นี่มันลื่นไหล อันนี้มันมีความสุข โอ้นี่มันมีทุกข์ โอ้มันเจอนู่นเจอนี่ ทำให้ชีวิตมันตื่นเต้นและทึกใจ สนุกกับมัน จงท้าทายกับความตื่นเต้น อย่าไปยอมจำนนกับความระทึกใจที่มันเกิดขึ้น นี่แหละมันจะมีชีวิตอยู่อย่างมีรสชาติและมีความสุข ความสุขที่สัมผัสได้ เราเป็นผู้บงการและบัญชาการ การกระทำนี่แหละคนอื่นมาแค่เป็นส่วนประกอบ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดู คนทำเครือข่ายขายตรงเนี่ยจำเป็นต้องมาสะท้อนให้เห็นว่า ระหว่างคนสำเร็จกับไม่สำเร็จมันต่างกันตรงไหน วิธีคิดวิธีการกระทำพักครู่เดียวครับ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
กลับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายพลินอีกครั้งครับ คราวนี้มาดูว่าคนอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยมันจะมีความต่างกัน อย่างคนสำเร็จมากๆเนี่ย จะต่างแบบหลุดไปเลยนะ คนล้มเหลวก็จะต่าง ความคิดความรู้สึกก็จะต่างแบบคนละซีกโลกเลย คนสำเร็จในอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ย 100% เลย มีทัศนคติ ทั้งขี้และลมหายใจเป็นบวกทั้งหมด มันดีไปหมดเลย ลมหายใจโอ้มันมีความสุขไปหมดถ้าบอกได้ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงคือตัวเองสำเร็จแล้วไง มีทุกอย่างมีทุกสิ่งทุกอย่าง มีรายได้ทีละ300,000 500,000เป็นล้านก็มีเดือนหนึ่ง บ้านรถมีพร้อมทุกอย่าง พูดเรื่องเครือข่ายมันมีความสุขโอ้โหแต่หัวจดเท้า อย่างที่บอกจนขี้จนลมหายใจไงและลมหายใจ แต่คนที่ล้มเหลวทำแล้วล้มเหลวผิดหวังอย่างแรง น่ารังเกียจทุกรูขุมขนถ้าบอกว่าขายตรงไม่เอาแล้วจะอ้วกได้ยิน สายหน้าเดินหนีไม่อยากคบใคร ไอ้คนขายตรงเนี่ยไม่ต้องมาใกล้ ไม่อยากพูดคุยไม่อยากรู้จัก พอได้ยินปุ๊บเดินหนีเลย เนี่ย นี่มันมีความแตกต่างไง ทำไมอ่ะ มันก็แหงอยู่แล้วไม่สำเร็จจะให้เขาชื่นชมได้ไง ไม่ได้แถมถูกหลอกอีก เพราะบริษัทจอมปลอมที่แฝงอยู่ในวงการเครือข่ายขายตรงนี่ที่ไม่ผ่านจดทะเบียนจากสคบนี่นะเดี๋ยวนี้มีเยอะด้วย เต็มหมดเลย เล็กบ้างใหญ่บ้างค้าเข้ากันไป เราถูกหลอกไงเพราะเราโลภไง คนจะหลอกเราได้ไม่มีช่องทางเดียวช่วงที่เราโลภเราอยากได้มีเงินน้อยๆอยากได้เยอะๆอย่างผมพูดเนี่ยเมื่อหลายวันก่อนผมบอกว่า มีเงิน1,000 2,000ไปลงเพื่อที่อยากจะได้เงินแสนเงินล้าน มันมีมากกว่านั้นอีกไงเพราะเป็นไปไม่ได้หรอกถ้ามันมีเงิน1,000 2,000เอาไปลงแล้วเป็นแสนเป็นล้านแล้วมันจะมาชวนคุณทำไมอ่ะ มันไปลงแล้วแอบรวยคนเดียวไม่ดีเหรอไอ้คนที่ชวนน่ะ มันเป็นไปไม่ได้ที่มันมาชวนคุณเนี่ยเพราะว่ามันหลอกให้คุณเข้าไปเป็นเหยื่อไปเป็นเครื่องมือไปอีกหนึ่งในขบวนการก็คือหลายๆคนเอาเงินไปรวมให้พวกมันไงแบ่งปันกันเองอ่ะ เนี่ยพอเจอหลอกมาปุ๊บเราก็ล้มเหลวสาบส่งเลย มันมีของเขาเรียกว่าขายตรงเทียมขายตรงแท้ เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ศึกษาให้ดีเราก็จะเจอแบบนี้แหละ ผมบอกแล้วผมไม่เห็นใจอ่ะ ใครที่พวกมันนี่เกมหรือพวกปั่นเงินแชร์ลูกโซ่หลอกให้มาลงทุนที่ทั้งที่ไม่ได้เรียนรู้ศึกษาเลย อยากรวยอย่างเดียว ผมไม่เห็นใจนะ สมน้ำหน้าด้วย ไม่มีความรู้ไม่มีความแตกฉานไม่เข้าใจอันลึกซึ้งฟังแค่ฉาบฉวย แล้วคุณอยากรวยนะผมสมน้ำหน้าทุกคน ผมไม่เห็นใจ จริงๆนะ ถ้ามีความรู้แล้วอยากรวยนั่นค่อยน่าเห็นใจหน่อย น่าช่วยเติมอาวุธทางปัญญาให้เสริมหน่อย แต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเขาบอกให้เอาเงินมาลงทุนตอนแรกเอาเงินมา 2-3 พันบาทมาลง อีก10 วันเดี๋ยวโอนเงินให้ บางคนเอามาลง 15,000 เอาได้อีก10 วันได้ 2,000 เดี๋ยวเขาจะโอนให้ไปเรื่อยๆแรกๆมันก็ได้หรอกใช่ไหมเพราะเอาเงินคนใหม่อย่างผมพูดเพื่อตอกย้ำให้แยกออกไงเขาเรียกว่ามันต่างกันไง ความเหมือนที่แตกต่างมันอยู่ที่ตรงนี้ขายตรงกับพวกปั่นเงินเนี่ยมันคล้ายกันมากเลย จำไว้เลยนะพวกปั่นเงินแชร์ลูกโซ่โกงคนน่ะพวกต้มตุ๋นหลอกลวงนะไม่มีสินค้าให้ มันจะไปอ้างนู่นอ้างนี่ไง ลวงโลกไง ขายตรงถูกต้องตามกฎหมายต้องมีสินค้าให้ ต้องสะสมคะแนนทุกคนต้องทำงานแล้วก็ต้องมีใบอนุญาตจากสคบนี่คือขายตรงที่ถูกต้อง เนี่ยเห็นไหม ถ้าขายตรงไม่ถูกต้องจอมปลอมจอมลวงโลกมันจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะพูดดีโอ้อ้างนู่นอ้างนี่แต่ถ้าไม่มีใบอนุญาตสคบไม่มีสินค้าให้ พวกลวงโลกต้มตุ๋นหลอกลวง ถ้าคุณชอบแบบนั้นคุณก็ไปก็ไม่ได้ว่าอะไร นี่เห็นไหมมันต่างกันแค่นิดเดียวเองเนี่ยแต่เราไปเคิมตามว่าความสำเร็จ จะเป็นไม่ได้ไงไม่ทำงานแล้วจะมีเงิน เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงถ้าต้องการสำเร็จ มันต้องเลือกบริษัทที่ ได้รับใบอนุญาตจากสคบ ถามอันดับแรกนะ บางคนอาจจะเฮ้ยมันไม่ใช่ขายตรงแฟรนไชส์ถ้าแฟรนไชส์บอกว่าจ่ายผลเอาผลตอบแทนมาล่องั้นนะเขาเรียกว่าขายตรงปั่นเงินไง เนี่ยต่างกันแค่นิดเดียวเองนะบางทีเรามารู้ไม่เท่าทันไงคิดว่ามันใช่อันเดียวกันบางทีไม่ใช่หรอกต่างกันแค่นิดเดียวเลยในที่สุดก็เป็นเหยื่อเขาไง โดนหลอกมาพวกแชร์ลอตเตอรี่เอ่ย แชร์หลายแชร์ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย บางทีแชร์อะไรนาคๆยังมีเลยผมยังขำเลยวะแชร์นาค เนี่ยมันตลกนะพูดถึงนะ แค่เราทำไมจะต้องเป็นเหยื่อคนเร็วขนาดนั้นความแตกต่างระหว่างเครือข่ายขายตรงเนี่ยมันแค่นิดเดียวเอง ฉะนั้นอันดับแรกถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจไม่ต้องมาถามผมเลยนะคนจำนวนไม่น้อยชอบถามผมว่าไอ้นี่มันเป็นแชร์ลูกโซ่ไหมไอ้นี่มันจะเชื่อถือได้ไหม ถามอยู่ได้ผมถามคำเดียวว่า มันมีใบอนุญาตสคบไหม ถ้าไม่มีมันจะไปอ้างว่าเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะ มันเป็นธุรกิจต้มตุ๋นหลอกลวงทั้งสิ้น มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีผลประโยชน์ เอาผลประโยชน์มาล่อ เนี่ย ทำคล้ายๆธุรกิจขายตรงอ่ะเอาผลประโยชน์มาล่อให้หาคนมาตรงนู้นมาลงทุนตรงนี้แล้วคุณจะได้มีรายได้เท่านู้นเท่านี้ มันจะตั้งชื่อเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะ มันเป็นธุรกิจที่ต้มตุ๋นหลอกลวงจำไว้แค่นั้นไม่ต้องมาถามบ่อยคือชอบถามผมบ่อยๆพวกนี้ ถามผมรู้นะที่ถามผมเนี่ยอยากได้รับคำยืนยันจากผมว่ามันใช่หรือไม่ใช่ถ้าผมบอกเอ้ยมันไม่ผิดกฎหมาย ถึงจะได้ใส่เต็มที่ไงอยากหาเพื่อนอ่ะพูดง่ายๆนะคุณถามทำไมอ่ะ เมื่อไม่มีใบอนุญาตจากสคบแต่บอกไปอ้างขายตรงหรืออ้างเป็นธุรกิจในรูปแบบอื่นแต่ถ้าเกิดมีการ ผลตอบแทนมีเงินปันผลอะไรก็แล้วแต่นะไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าธุรกิจไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ต้องไปถามหรอก รู้อย่างนี้คุณจะไปลงทุนก็ไปสิใช่ไหมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็ไม่ได้ห้ามเนี่ยใช่ไหมมันเป็นความสุขของคุณไง นี่แหละ ฉะนั้นรายการรวย24ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ